พอเข้าปลายปลายมีนาเนี่ยครับก็จะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซีย ถ้าผลการเลือกตั้งปูตินชนะปูตินก็คงจะต้องดำเนินการต่อในเรื่องของยูเครนแต่ว่ามุมมองเนี่ยตัวชี้วัดเนี่ยจะต้องเป็นคะแนนเสียงที่ออกมานะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเลือกตั้งครั้งนี้ปูตินก็น่าจะชนะเหมือนเดิม การการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการไม่ใช่แค่เลือกตั้งประธานาธิบดีแต่เป็นการบ่งชี้ว่าเรื่องรัสเซียยูเครนควรจะเดินไปทางไหนต่อด้วยนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยตรงแต่เป็นเรื่องของขั้วอำนาจตะวันออกก็คือรัสเซียกับขั้วอำนาจตะวันตกก็คือสหรัฐและพันธมิตรนะครับ
ค่ะ จะรบกวนอาจารย์ให้อัปเดตสถานการณ์สถานการณ์ของสงครามรัสเซียยูเครนณปัจจุบันนี้หน่อยค่ะอาจารย์ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงเขาเรียกว่าเป็นสถานะของการ รักษาสภาพ คู่ขัดแย้งกันแบบปกตินะครับโดย ความรุนแรงก็ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นเหมือนช่วงแรกนะครับแล้วก็พอดีประกอบกับช่วงนี้อยู่ในช่วงของหน้าหนาวด้วยทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ มีการเพิ่มกำลังอะไรมากนักเพราะว่า เป็นเรื่องของการประหยัดงบประมาณแล้วก็ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้เตรียมตัวในช่วงหน้าร้อนนะครับแต่ที่ต้องน่าจับตามองก็คือหลัง เดือนมีนานี้ไปแล้วประมาณพอเข้าปลายปลายมีนาเนี่ยครับก็จะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซีย นะครับซึ่งก็หลังจากการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ากำลังจับตามองอยู่ว่าในช่วงของการหาเสียงประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยปูตินในฐานะที่ผู้สมัครเข้าแข่งขันประธานาธิบดีครั้งนึงเนี่ย จะใช้เรื่องของ กรณีรัสเซียยูเครนเนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องของการหาเสียงด้วยหรือเปล่า มีการให้นโยบายอะไรเกี่ยวกับประชาชนหรือข้อสัญญากับประชาชนบ้างไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องจับตามองแต่คิดว่าหลังจากสงครามเนี่ยน่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในรัสเซียเองหรือเปล่าหรือว่าในยูเครนนะครับก็ก็ต้องคอยดูต่อไปแต่แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือจะเป็นประมาณปลายมีนาหรือว่าเข้าช่วงเมษายนนี่แหละครับ
ค่ะ จากช่วงของปลายมีนาที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยค่ะอาจารย์ scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าการคาดการณ์ความเป็นไปได้ของเหตุการณ์เนี่ยค่ะอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
Scenario ที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าผลการเลือกตั้งปูตินชนะ ปูตินก็คงจะต้องดำเนินการต่อในเรื่องของยูเครน แต่ว่ามุมมองเนี่ย คือ ตัวชี้วัดเนี่ยจะต้องเป็นคะแนนเสียงที่ออกมานะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเลือกตั้งครั้งนี้ปูตินก็น่าจะชนะเหมือนเดิม แต่การชนะของปูตินเนี่ยปูตินจะต้องเอาคะแนนมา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 นับ นะครับว่าคะแนนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าคะแนนมันเพิ่มขึ้นโดยเอาเรื่องประเด็นของรัสเซียยูเครนเข้ามาเนี่ยหมายความว่ากระแสชาตินิยมหรือว่ากระแสต้องการเอาชนะสงครามยังมีมากอยู่ เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาในเรื่องของความขัดแย้งก็จะรุนแรงขึ้น แต่คะแนนถ้าคะแนนเลือกตั้งของปูตินถอยหลังลง หรือลดลงนะครับ อันนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยเลือกที่จะอยากให้มันมีความสงบ เพราะฉะนั้นท่าทีของปูตินก็อาจจะ รอมชอมหรือว่าประนีประนอมกับทางยูเครนมากขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของการเจรจาสันติภาพ หรือว่าหาทางออกร่วมกันของทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้ครับ
ค่ะแสดงว่าถ้าสมมติว่าหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยแล้วผลถึงแม้ว่าปูตินจะชนะเองก็ตามแต่ผลการเลือกตั้งได้คะแนนน้อยกว่าที่คาดคิดไว้ ทางฝั่งของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยก็อาจจะมีการเบาลงได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นเรื่องของการแสดง political will หรือว่ามุมมองทางการเมืองของคนรัสเซียว่าเอ่อเอ่อจะต้องการสะท้อนให้ผู้นำเห็นอะไร ในเรื่องเรื่องเรื่องรัสเซียยูเครนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการไม่ใช่แค่เลือกตั้งประธานาธิบดี แต่เป็นการบ่งชี้ว่าเรื่องรัสเซียยูเครนควรจะเดินไปทางไหนต่อด้วยนะครับ
ค่ะแต่จากข่าวล่าสุดเนี่ยค่ะอาจารย์มันก็มีการบ่งบอกข้อมูลที่บอกว่าเอ่อรัสเซียเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธใกล้กับรถของผู้นำยูเครนเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นอันนี้คือจุดมุ่งหมายการตั้งใจหรือเป็นปัจจัยไหนคะอาจารย์
อันนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็นความพยายามอยู่แล้วนะครับที่ที่ทางรัสเซียก็อยากจะให้สงครามนี้จบให้เร็วที่สุด ซึ่งการที่จะให้สงครามจบได้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแปลงผู้นำของยูเครนก่อน ซึ่ง แน่นอนแหละ ถ้าไม่มีเซเลนสกี้แล้ว การเจรจาก็อาจจะง่ายขึ้นในมุมของรัสเซียนะครับ แล้วก็ยูเครนก็เหมือนกันมองว่าถ้าไม่มีปูตินแล้วก็อาจจะเจรจาง่ายขึ้นในมุมของยูเครน
ค่ะทางฝั่งของสวีเดนเนี่ยก็มีการเข้าร่วมของนาโตแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อสงครามบ้างคะมันจะทำให้สงครามเนี่ยขยายวงไปถึงยุโรปได้หรือเปล่าคะ
คือตอนนี้เนี่ยผมมองว่าสงครามไม่น่าจะไปไกลแล้วครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่รัสเซียพยายามทำมากที่สุดก็คือการ normalize สถานการณ์ คือทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ ทำให้คนมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าไม่ได้กังวลเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งสวีเดนขยายสมาชิกภาพ นาโต้เนี่ยแน่นอนแหละรัสเซียมีความกังวลมีความกลัวก็จริง แต่รัสเซียก็เลือกที่จะไม่แสดงออกหรือว่าทำอะไรที่ ที่ผลีผลามนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ก็ถูกปิดล้อมหมดแล้วจากชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกที่จะนิ่งเสียดีกว่า แล้วก็โฟกัสแค่ยูเครนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ จากที่อาจารย์กล่าวไปเมื่อสักครู่เรื่องของการเลือกตั้งที่ ที่ปูตินเนี่ยค่อนข้างจะสนใจเรื่องคะแนนเสียงเนี่ยค่ะ มันมีอีกกรณีหนึ่งที่อยากจะสอบถามมุมมองของอาจารย์สักเล็กน้อยค่ะว่าในช่วงนี้เราอาจจะเห็นการให้สัมภาษณ์ของปูตินหรือเห็นหน้าปูตินในสื่อเนี่ยค่อนข้างจะบ่อย อาจารย์คิดว่าเรื่องของการจะเลือกตั้งเนี่ยค่ะมีผลไหมคะ แล้วจาก จากการออกสื่อครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ใจความสำคัญที่เขาเอ่ยถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรคะ
ก็นี่แหละครับ ก็คือปูตินก็จะเริ่มใช้เรื่องของหลักการชาตินิยมนี่แหละ propaganda เข้ามา คือพูดถึงเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับ พูดถึงเรื่องของเอ่อความเป็นเอกภาพของการปกครองประเทศ ก็จะชูเรื่องของยูเครนนี่แหละเป็นเป็นหลัก เพื่อต้องการจูงใจแล้วก็สร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง เหมือนที่เขาเคยทำสำเร็จในตอนปี สองพัน ตอนนั้นที่ปูติน กำลังจะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเป็นเป็นนายกนะครับ ตอนนั้นแล้วก็มีกรณีของปราบปราบปราม สงครามเชชเนียนะครับกับชาวเชเชน ซึ่งตอนนั้นก็เรียกคะแนนนิยมได้เยอะมากจนท้ายที่สุดเนี่ยปูตินเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน การวิวาทะหรือว่าแถลงการณ์ของปูตินเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความมั่นคงศักดิ์ศรีของชาติ ความเป็นเอกภาพ ความยิ่งใหญ่ของรัสเซีย เหล่านี้เนี่ยเป็นแนวทางที่ที่ปูตินคิดว่าใช้ได้ดีในเรื่องของการหาเสียงครับ
ค่ะ เลือกตั้งรัสเซียเนี่ยเราเราคุยกันไปแล้ว อีกเลือกตั้งสำคัญนะคะอาจารย์คือเลือกตั้งของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ค่ะ จะสอบถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยผลมันจะกระทบกับตัวของรัสเซียหรือว่าสงครามรัสเซียยูเครนยังไงบ้างคะหากทั้งทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหรือแม้แต่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีค่ะ
ครับก็เหมือนกันครับอย่างที่บอกแล้วว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยตรง แต่เป็นเรื่องของขั้วอำนาจตะวันออกก็คือรัสเซียกับขั้วอำนาจตะวันตกก็คือเอ่อ สหรัฐและพันธมิตรนะครับ โดยสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในสหรัฐถือว่าเป็นตัวแปรเหมือนกันเหมือนฝั่งเดียวกับฝั่งรัสเซียเลยครับ ในกรณีถ้าเป็นฉากทัศน์เดิมที่ไบเดนเป็นผู้ชนะเนี่ย สถานการณ์ก็น่าจะต้องเป็นเหมือนเดิม เหมือนที่ปูตินชนะก็คงจะต้องมีการ
ค่ะ
ปะทะแล้วก็ลากยาวไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไบเดนเอ่อขอโทษครับทรัมป์เป็นผู้ชนะเนี่ย สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในยุคทรัมป์เนี่ยก็เห็นชัดแล้วครับ ตั้งแต่มีการปล่อยข่าวว่าตอนนั้นทรัมป์ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยเพราะว่าได้ปูตินแล้วก็เอ่อ เค จี บี ของรัสเซียหรือข่าวกรองของรัสเซียช่วยนะครับ หรือว่าแม้แต่หลังจากที่ทรัมป์เข้ามามีอำนาจในการเมืองสหรัฐแล้วเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของ American First ให้ความสำคัญของอเมริกาเป็นหลัก แล้วก็เลือกที่จะไม่ปะทะหรือว่าขัดแย้งกับ คู่แข่งอย่างรัสเซียหรือว่าจีนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ชี้ชี้ชัดเหมือนกันว่าทิศทางของสถานการณ์รัสเซียยูเครนจะไปทางไหนครับผม
ค่ะ รวมถึงจุดยืนของไทยต่อสงครามและความสัมพันธ์ของกับทั้งรัสเซียยูเครนนะคะอาจารย์ อาจารย์มองภาพมันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะกับตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน
เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะครับไม่ใช่รัฐบาล ที่มาจากการที่มาที่เป็นทหารนะครับแต่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายของของไทยเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่อ่อนข้อกับตะวันตกมากนัก แล้วก็เอียงเอ็นเอียงมาทางฝั่ง ฝั่งอนุรักษ์นิยม นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นจีนเองหรือรัสเซียเองนะครับแต่ว่าพอมีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็ตอนนี้เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นรัฐบาลที่เน้นเรื่องของเสรีนิยมนะครับก็จะพยายามที่จะ เข้าใกล้ตะวันตกมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็รักษาระยะห่าง ไม่ให้ใกล้เกินไปจนทำให้ให้จีนกับรัสเซียมีความไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียตอนนี้เนี่ยก็ ก็น่าจะดีขึ้น แต่ว่าก็ มีข้อสังเกตอยู่โดยที่รัสเซียก็จับตามองอยู่ว่าเราจะจะจะอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์สามเส้าหรือสี่เส้าเนี่ยครับคือสามเส้าที่ว่าก็คือ ระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ย ไทยเราจะอยู่ตรงไหนซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาเนี่ยก็ค่อนข้างจะวางตัวดีนะครับในแง่ที่ว่าก็ไม่ใกล้ชิดจนเกินไปกับทางตะวันตกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการไปเยือนจีนไปพบผู้นำจีนผู้นำรัสเซียที่จีนอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็เป็นเป็นการพยายามที่จะผสมผสานความสัมพันธ์ให้มันให้มันลงตัวแล้วก็ไม่พยายามไม่แตะเรื่องการเมืองแล้วก็มาเน้นเรื่องของส่งเสริมเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวมากกว่าครับ